ต่อมานะคะ หกสิบเจ็ด I am looking forward จุดจุด you soon ฉันรอที่จะนะคะ looking forward แปลว่ารอที่จะอะไร พบ see นะคะ พบเธอเร็วๆนี้ คำว่า looking forward ตัวนี้เป็น gerund อีกแล้ว จำได้ไหมว่า อ่ะ ขอขอเอา ing ออก look forward เราใช้กับ look forward to บวก ing อันนี้เป็น gerund นะคะ look forward to สังเกตว่าบางที to อ่ะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าพอตามด้วย to มันต้องต้องเป็น verb infinitive ไม่เติมอะไรเลยใช่ไหม แต่คำนี้เป็นคำยกเว้นนะคะ look forward to บวก ing เป็น gerund จำ gerund ได้ปะครั้งที่แล้วอะ ชีทที่แล้วอะ gerund ตรงเนี้ย อันเนี้ย enjoy อันเนี้ยนะคะ enjoy verb ing like verb ing love play love verb ing พวกเนี้ยเราใช้ looking forward to กับ ing เช่นกัน ก็เลยจะต้องเป็น C cat looking forward to seeing you soon นะคะ ต่อมาข้อ หกสิบแปด มาเลยนะคะ The weather was so cold we stay indoor นะคะ อากาศมันหนาวเราก็เลยอยู่ในห้องนะคะ อยู่ข้างในแบบห้องที่มันปิดมิดชิด คำว่าก็เลยคือคำว่าอะไร but แปลว่าแต่ because แปลว่าเพราะว่า although แปลว่าแม้ว่า so แปลว่าเพราะดังนั้นนะคะ so ขอโทษค่ะ so แปลว่าดังนั้นนะคะหมายถึงแบบพูดมันไปนิดนึงนะคะ ดังนั้นเราก็เลยอยู่ในห้องนะคะ so we stay indoor นะคะ โอเค ต่อมานะคะ หกสิบเก้า He tried hard he couldn't solve the problem เพราะเขาว่าตรงนี้ต้องเป็นคำว่าถึงแม้ว่าแน่เลย ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามมากๆ เขาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ตรงนี้มีคำไหนแปลว่าถึงแม้ว่าบ้าง despite แปลว่าทั้งทั้งที่นะคะ จริงๆ ความหมายของมันอะใช้ได้ แต่ว่าเวลาเราใช้ despite เราจะใช้ despite บวกคำนาม แต่อันนี้มันเป็น despite แล้วก็มันมันไม่สามารถใช้ despite ได้เพราะมันเป็นประโยคนะคะ ดังนั้นมีคำไหนอีก although แม้ว่าอ่าดูคำนี้น่าสนใจ because เพราะ เพราะเขาเพราะเขาพยายามมากเขาเลยอันนี้แก้ปัญหาไม่ได้ มันก็ไม่น่าใช่ so คือดังนั้น ในนี้เราเลยต้องใช้คำว่า although แม้ว่าเขาจะพยายามมากเขาก็แก้ปัญหาไม่ได้ เพราะอันเนี้ยประโยคสองอันเนี้ยมันเป็น อันเนี้ยเป็นบวก อันเนี้ยเป็นลบ ก็คือแสดงความขัดแย้งกันนะคะ ก็เลยต้องใช้คำว่าแม้ว่านะคะ แสดงความขัดแย้งนะคะ ต่อมาข้อ เจ็ดสิบ She asked me จุดๆ I had finished my work เธอถามฉันว่าฉันน่ะเสร็จงานหรือยัง ถ้าจะบอกว่าถามว่าจุดๆๆหรือยังอ่ะ อันนี้เราใช้ว่า ask me if นะคะ ถามว่าเธอถามว่าฉันน่ะเสร็จงานหรือยังเราใช้กับ if นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเอ่อ KEPT ในส่วนนี้ ก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะไปแบบว่าทบทวน Grammar มาเยอะๆนะคะ เพราะว่า KEPT ก็มี Grammar ออกเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะ error ที่ค่อนข้างโหดมากนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรครูพิมพ์เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ขอให้อวยพรให้สามารถที่จะเป็นมิตรกับ Grammar แล้วก็เรียน Grammar ได้อย่างสนุกสนานค่ะ ติดตามต่อได้ เดี๋ยวจะมี Grammar ดีๆ สนุกๆ มาสอนต่อนะคะ